สวัสดีนะคะพี่ๆหาสวัสดีนะคะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่อ่าสแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะจ๊ะเพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า เพิ่มเพื่อนแล้วนะคะพี่ส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะเพื่อได้ทราบว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋า อี พี นี้พระเยอะนะรบกวนพี่ชมให้จบนะจ๊ะพี่ให้จบเนาะพี่เนาะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่องค์แรกนะคะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินนะคะพี่อันนี้เป็นพระผิวหิ้งนะออกวัดนะคะพี่ค่ะนัดเหมาได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่อันนี้เป็นพระบูชาเก็บสะสมนะคะพี่อ่าองค์นี้สวยพี่นี่สวยมากเลยเป็นลมดำนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่วัดบางคลานะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่พระพักตร์หน้าหน้าท่านจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ผิวหิ้งเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ นะคะตรงนี้มียันแบบนี้นะจ๊ะพี่แล้วก็มี number นะคะพี่เป็น number เลขนะคะพี่เอ่อจะเลือนลางนิดหน่อยนะพี่นะนี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่เป็นของเก่านะคะพี่นัดได้มาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะคะพี่หน้าตักองค์พระอยู่ที่ห้านิ้วนะจ๊ะพี่ห้านิ้วไม่ขาดไม่เกินเลยพอดีเลยนะจ๊ะความสูงขององค์พระนะพี่นะอยู่ที่แปดนิ้วนะจ๊ะพี่แปดนิ้วพอดีเช่นกันจ้ะพี่ นะจ๊ะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวจะซูมกล้องให้พี่เห็นชัดๆนะคะแป๊บนึงนะคะพี่จ้ะพี่นี่พระพักตร์ท่านสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่นิ้วมือนะคะพี่เป็นผิวหิ้งนะคะพระเก่าเหมาบ้านเลยนะคะพี่ขา สวยๆเลยจ้ะองค์นี้นะคะพี่ขานี่ ยังมีการปิดทองอยู่นะคะพี่แต่เลือนลางไปหน่อยเนาะพระเก่าอ่ะพี่เนาะนี่ อ่าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย เป็นผิวเดิมๆเลยนะคะพี่นี่เก่าเดิมสวยเดิมเลยขนาดห้านิ้วนะคะพี่บริ จ้ะ ขนาดห้านิ้วนะคะพี่ขาห้านิ้วเนาะจ้ะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ท่านใดชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ได้เลยนะจ๊ะองค์นี้นะคะพี่ เก้าพัน นะคะพี่ เก้าพัน บาทนะจ๊ะ สวยงามนะคะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะจ๊ะจ้ะลดได้นิดหน่อยนะพี่นะนี่ สวยงามมากค่ะองค์นี้นะคะจ้ะต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นนะองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะคะพี่ค่ะเริ่มที่องค์แรกกันก่อนเลยนะจ๊ะองค์แรกนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้เลยอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นี่จ้ะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้นะคะ องค์นี้นะจ๊ะพี่นี่จ้าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะจ้ะพี่จ๋า อืมสามร้อยบาทจ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลวงปู่ทวดด้านหลังนะคะพี่มีตัวฉอนะคะพี่นี่ มีตัวฉอนะจ๊ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ จ้ะ องค์นี้นะจ๊ะพี่ ที่สามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพสามร้อยบาทนะจ๊ะซูมให้พี่เห็นชัดๆนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทด้านหลังเป็นตัวฉอแบบนี้นะจ๊ะพี่ตัวฉอเนาะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นี่จ้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ สามร้อยนะจ๊ะพี่สามร้อยต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเครื่องรางของทนสิทธิ์นะคะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขานี่ เป็นลกแมวนะพี่นะตรงนี้มีทองแปะอยู่อันนี้เป็นลกแมวนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่เก่าๆเลยนะจ๊ะสามร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นพระกิ่งนะคะพี่เลี่ยมสีฟ้านะคะพี่ขา เป็นพระกิ่งนะคะพี่เลี่ยมสีฟ้านะคะแบบนี้นะคะพี่นี่ เดี๋ยวนัทขอเขย่าดูนะคะพี่มีจ้ะพี่องค์นี้มีเสียงกิ่งนะคะพี่นัทเขย่าดูมีเสียงกิ่งนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ มีปกนะคะพี่อยู่ที่ห้าปกด้วยกันเลยนะจ๊ะสามร้อยบาทนะจ๊ะ มาจ้าต่อไปเป็นพระกิ่งเช่นกันนะคะพี่ อันนี้มีเสียงกิ่งดังกังวานชัดแจ๋วเลยพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเนื้อพายเงินแบบนี้นะเขย่าดูแล้วนะมีเสียงกิ่งดังกังวานอุดกิ่งแบบนี้จ้ะพี่ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะจ๊ะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะพี่ปิดตานะคะพี่เป็นไม้โพแกะนะคะพี่เป็นปิดตานะคะ นี่จ้าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้นัดด้วยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากเลยนะคะพี่ขาเนาะพูดเพราะพูดถูกใจกดติดตามไว้ก่อนนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นตะกรุด สีทองนะคะพี่สองสี่หกเจ็ดตะกรุดเจ็ดดอกเป็นสีทองพร้อมชายจีวรเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ด้านหลังเป็นปิดนะพี่นะมองไม่เห็นนะเป็นเลี่ยมขาวแต่เก่ามากนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นค่ะ ต่อมาชมนี่จ้ะพี่ อ่ากะลาตาเดียวนะคะพี่แกะเป็นหลวงพ่อน้อยแกะเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่หลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขานี่ค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเดี๋ยวขอนัดส่องดูหน่อยนะคะพี่แป๊บนึงนะพี่ต้อง ไลฟ์ไปต้องคอยจิบน้ำไปพี่เจ็บคอมากเลย นี่นะคะพี่ขา ถ้าไม่ชัดเจนพี่สามารถขอพับเพิ่มเติมจากนัดได้เลย สแกน คิว อาร์ code หรือว่าแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่จ้ะองค์นี้นะคะสามร้อยเช่นกันจ้ะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นเสือหลวงพ่อวงนะพี่นะ เสือหลวงพ่อวงพี่สวยงามแบบนี้เลย เนื้อเขียวๆอมเหลืองแบบนี้ค่ะพี่ เป็นหล่อรุ่นเก่าๆนะพี่นะ รุ่นเก่าอ่ะจะหล่อสีแบบนี้จ้ะพี่ แต่สีดำๆก็มีนะคะนัทเคยได้มาเป็นหลวงพ่อวงแต่สีนี้ก็มีนะพี่นะ แบบนี้เลยสามร้อยจ้ะ ต่อมาจ้ะโปรโมชั่นองสามร้อยมีหลายรายการนะพี่นะชมให้จบ ปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่ เป็นถักเชือกลักสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ขนาดองค์จริงนะพี่นะเลี่ยมใส นี่จ้ะ แบบนี้เลยนะคะ พี่สามร้อยเท่านั้นนะคะพี่จ้ะ ต่อมานะคะพี่หา เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่รูปหล่อนะคะ พี่รูปหล่อหลวงปู่ทิม นะจ๊ะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ มีคำว่าวัดละหารไร่นะคะพี่ จ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่สามร้อยเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะพี่ อ่า อันนี้เป็นสิงห์นะคะพี่ สิงห์หลวงพ่อมุ้ยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะพี่นะ นี่จ้ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ ตัวข้างในอะเก่ามากนะพี่นะส่องดูว่าเก่า นี่จ้ะสามร้อยเท่านั้นค่ะพี่ค่ะสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่สามร้อยนะ ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญโชคดีนะคะพี่ เหรียญโชคดีปีสามสองนะคะ ปีหนูด้านหลังเป็นหนูนะคะพี่ นี่ค่ะสุสานไตรรัตน์นะคะ พี่หลวงพ่อเกษม ด้านหน้ามีคำว่าโชคดีนะคะ พี่หลวงพ่อเกษม เป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่สวยงามแบบนี้เลยสามร้อยเท่านั้นค่ะค่ะ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ พี่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ พี่เสียงอาจจะแหบแห้งไปสักหน่อยนะจ๊ะพี่พอดีนัดป่วยเนาะ จ้าพี่ชมกันเลยนะคะ ขออนุญาตอมยา นี่นะจ๊ะพี่นี่หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ พี่หานี่เก่าๆสวยๆเลย ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะพี่เนาะของเก่านะพี่เนาะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนาะพี่พี่ท่านใดถูกใจก็เช่าหากันไปได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะพี่เนาะจ้ะสามร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะเป็นธงชาติค่ะพี่ ธงชาติพอเดิมนะคะพี่ขาสวยงามเช่นกันนะจ๊ะ นะขนาดองค์จริงทำเท่านี้จ้ะพี่ขนาดองค์จริงเนาะที่นัดซูมนี่ไม่ได้เพื่อให้หลอกตาพี่นะพอดีนัดส่องกล้องไม่เป็นเหมือนเขาว่าจ้ะพี่ส่องแล้วมันปวดตานะคะ จ้ะแล้วก็จะซูมให้พี่เห็นเนาะเพื่อให้พี่เห็นถึงความชัดเจนที่สุดต้องขออภัยพี่ๆบางท่านด้วยนะคะที่บอกว่าทำไมไม่ซูมกล้องมันซูมแล้วมันปวดตาพี่ทำไม่เป็นทำไม่ได้นะจ๊ะต้องขออภัยจริงๆจ้ะ นี่นะคะพี่สามร้อยบาทนะคะถูกใจองค์ไหนทักมาพูดคุยกันได้นะจ๊ะพี่สอบถามราคามาได้เลย จ้าต่อมานะคะพี่เป็นเก้าเจ็ด รักสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่หลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะพี่นะรักสวยเดิมๆเลยนี่จ้ะ เขาเรียกอะไรพี่ เม็ดแร่เหรอหรืออะไรนี่ เรียกไม่เป็น <laughs> จ้ะสามร้อยเท่านั้นจ้า ต่อมานะคะพี่ โปรโมชั่นองค์ละสามร้อยหมดแล้วเรามาชมองค์ละหกร้อยกันนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นพระพุทธแบบนี้นะคะพี่นี่เนื้อสวยมากเลยพี่พระมีความคมชัดลึกดีนะคะพี่ ไม่ทราบเกจิค่ะไม่มั่นใจต้องขออภัยด้วยนะคะนี่จ้ะ สวยงามพี่กล้องสดนะตรงปกแน่นอนใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ นะคะพี่หกร้อยนะจ๊ะ โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะพี่ซื้อจับคู่ได้เลยนะจ๊ะจะลดทันทีเลยเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้าจะส่งไปทางที่ห้าสิบวันนี้จะส่งของทุกรายการนะคะพี่บ่ายๆนะส่งไปแล้วจะทักทายไปนะจ๊ะแจ้งสลิปไปจนช่วงบ่ายนะจ๊ะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ท่านใดชื่นชอบนะทักหานัดได้เลยฝากเบอร์โทรอีกครั้งศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าต้นลาม่านะคะพี่ฝากข่าวช่องต้นลาม่าหน่อยต้นลาม่าป่วยนะพี่นะถ้าติดตามต้นลาม่าอยู่เขาป่วยนะพี่ซื้อผ่านนัดได้นะคะชอบรายการไหนทักหานัดได้เลยนะจะจัดการให้นะจ๊ะพี่จ๋าเขาป่วยจ้ะยังเสียงแหบแห้งอยู่เลยนะคะพี่ ต่อมาเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ จ้ะด้านหลังเป็นระฆังนะคะพี่ ด้านหลังตีเป็นระฆังแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ค่ะมีปั๊มเป็นระฆังนะคะพี่ เหรียญนี้สวยนะคะพี่ไม่น่าพลาดสวยงามมากเลยจ้ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่หาหกร้อยบาท จ้าต่อมานะคะเป็นอันปาก้านะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ พระพุทธชินราชปีสองสี่หกศูนย์นะคะพี่พุทธศักราชสองสี่หกศูนย์ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะพี่ พญานาคมีถึงเจ็ดหัวด้วยกันเลยนะคะด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชแบบนี้นะคะพี่ค่ะถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่จากเหรียญนี้นะเป็นเหรียญกลมมีผงเชื่อมนะคะหกร้อยนะคะ ต่อมาเป็นอันปากก้านะคะพี่ นี่จ้า ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ พี่ท่านใดชมแล้วชื่นชอบทักหานัดได้เลยองค์นี้อยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่นี่ หกร้อยบาทนะคะเป็นอันปากก้านะคะพี่หกร้อยบาท ต่อมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่นี่ หลวงพ่อฉุยนะคะพี่หานี่เป็นเหรียญทองแดงหูเชื่อมนะ ข้างหลังมียันแบบนี้ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะหลวงพ่อฉุยนะคะพี่อยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันโปรโมชั่นหกร้อยมีเยอะนะคะพี่ อี พี นี้มีพายเยอะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อคูณนะคะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณแบบนี้นะคะนานๆจะได้เห็นนะพี่นะแบบนี้นะ สวยงามเช่นกันนะคะพี่นี่จ้ะเป็นหลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ พี่ท่านใดชื่นชอบหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทเท่านั้น ต่อมาเป็นฤาษีนะคะพี่ ฤาษีนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยองค์นี้อยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกัน ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะพี่ขออภัยนะจ๊ะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะพี่เนื้อสำริดนะคะพี่เนื้อสำริดนะคะ เก่าๆยังยุ่งแบบนี้เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ จ้าเนื้อสำริดองค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาชมหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ หลวงพ่อโสธรนะคะมียักษ์สีแดงๆตรงใต้ฐานนี้นะคะพี่ จ้ะนี่หลวงพ่อโสธร นี่นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะสำหรับองค์หลวงพ่อโสธรนะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นระฆัง คล้ายๆระฆังนะคะพี่ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะหลวงพ่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทนะจะส่งไปทางบกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษอุ้ยโดนนิ้วพี่ขออภัยพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ซูมให้พี่เห็นชัดๆนะจ๊ะนี่ ซูมให้พี่เห็นชัดๆนะว่าพระพักคมมากเลยอะพี่หวานฉ่ำสวยงามเลยนะจ๊ะพี่นี่มียันแบบนี้พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ขึ้นคอไว้ถือว่าโชคดีได้นะคะพี่โชคดีค่ะพูดผิดพูดไปเรื่อยเลย นี่นะจ๊ะ หกร้อยบาทจ้า ต่อมานะจ๊ะเป็นนี่จ้ะ หกร้อยบาทนะคะพี่หมดลงแล้วเนาะมาชมเหรียญแม่กสิทธิ์นะคะพี่ เป็นแม่กสิทธิ์นะพี่เนาะลงทองมาแบบนี้เลย เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะตรงนี้มียันด้วยนะจ๊ะ จ้ะพี่องค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะคะองค์นี้เริ่มที่เจ็ดร้อยบาทแล้วนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นพระ นางพญานะคะพี่นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆเลี่ยมเปิดมาแบบนี้นะคะพี่ เม็ดแร่สวยงามนะคะพี่หานี่จ้าสวยงามเลยเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกัน สำหรับพระนางพญาองค์นี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นแปะลงสีนะคะ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลย นี่จ้า เรียบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขึ้นคอได้เลย จ้ะพี่ เป็นอัลปาก้านะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้ว เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อย ต่อมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ หลวงปู่ไข่นะคะพี่วัดเชิงเลนนะพี่เนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะ หลวงปู่ไข่นะคะพี่ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะหกร้อยบาทเอ้ยเจ็ดร้อยบาทพี่เหรียญเลี่ยมเจ็ดร้อยจ้ะ ขอโทษนะพี่นะบางทีแบบ หลายรายการเนาะเราจะหลงลืมหลวงพ่อตาบนะพี่ อันนี้หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะพี่ เป็นทองแดงนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญสีมาทองแดงแบบนี้ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ ค่ะพี่เหรียญนี้สวยนะพี่นะมีความคมชัดสวยงามเลย เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่สำหรับหลวงพ่อตาบนะ ต่อมานะคะพี่มาชมนี่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะรักเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ สำหรับหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมาชมพระสมเด็จนะคะพี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยนะจ๊ะพี่ขึ้นคอได้เลยเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาท ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่หลวงปู่ทิม เป็นเหรียญกระไหลทองหลวงปู่ทิมนะพี่นะแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะจ๊ะ เหรียญนี้นะคะพี่อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทพี่ท่านใดชื่นชอบนะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น ต่อมาเป็น เจ้าสัวนะพี่นะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ ด้านหลังมีตะกรุดสองดอกแบบนี้นะคะพี่นี่ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่สำหรับเจ้าสัวนะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อ หลวงปู่ทวดนะคะพี่พิมพ์หัวเรือนะพี่นะ มีคราบลักคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่นี่คราบขี้เบ้าเดิมๆยังเกาะอยู่แบบนี้เลย นี่จ้ะ นะจ๊ะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะพี่ นี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้ นี่ เบ้าเดิมๆนะจ๊ะพี่องค์นี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยเก้าร้อยบาทนะจ๊ะ นะคะพี่ เป็นปิดตาหัวจรวดนะคะพี่หลวงพ่อทับวัดทองนะคะพี่นี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นปิดตาหัวจรวดนะคะพี่หลวงพ่อทับวัดทองนะคะเก้าร้อยบาทเช่นกันพี่จ๋าเก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะเก้าร้อยบาทนะคะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะหลวงพ่อทับวัดทองนะคะพี่ค่ะ นี่จ้ะ หัวจรวดนะคะ ตรงนี้มียันอุนะคะพี่ พี่เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ จ้ะ เก้าร้อยบาทจ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ เก้าร้อยบาทเนาะ ต่อมานะคะพี่มาชม อันนี้นัทไม่แน่ใจนะพี่นะว่าเป็นหลวงพ่อเอี่ยมวัดโคนอนหรือเปล่านะพี่นะ ไม่แน่ใจเลยพี่ เป็น เป็นเนื้อไม้โพแกะนะคะพี่ นี่จ้ะ เป็นไม้โพแกะนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นไม้โพแกะ ตรงข้างใต้ฐานนะคะพี่ ใต้ฐานจุดชันลงค์แบบนี้นะคะ เก่าและสวยมากนะพี่ ชิ้นนี้เก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ เก้าร้อยเช่นกัน สวยงามแบบนี้เลย เก้าร้อยนะจ๊ะ หลวงพ่อปานเขาอ้อพี่ ปิดตาหลวงพ่อปานเขาอ้อพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อปาน เป็นสายใต้นะคะพี่ เขาอ้อนะคะพี่ นี่ เขาอ้อพัทลุงนะคะ ถ้าผิดพลาดนะต้องขออภัยพี่ๆด้วย อันนี้เป็นเขาอ้อพัทลุงนะคะ องค์นี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ เก้าร้อยบาท ใต้ฐานสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่ นัดไลฟ์พระมาเป็นปีแล้ว เขาอ้อนี่แทบจะไม่เห็นเลย องค์นี้สวยมากพี่ เห็นแล้วสะดุดตาเลยนะคะ เก้าร้อยนะจ๊ะ อันนี้เป็นปิดตาเนื้อไม้เช่นกันนะคะพี่ ตรงนี้มีชันลงค์นะคะ เป็นปิดตาเนื้อไม้เช่นกันนะคะพี่ นี่จ้ะ มีรอยจารอักขระแบบนี้ ขออภัยจริงพี่ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ ไม่ทราบที่ต้องขออภัยด้วย เก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ เก้าร้อยบาทเช่นกัน สำหรับองค์นี้ เก้าร้อยบาทเช่นกัน เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย พี่ท่านใดชื่นชอบนะ เก้าร้อยบาท ไม่ทราบที่นะพี่เนาะ ขออภัยจริงๆจ้า มาชมนี่นะจ๊ะพี่ พระกริ่งนะคะพี่ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ เสียงกิ่งดังกังวานเลยนะคะพี่ กิ่งก้นถ้วยนะคะพี่ วัดสุทัศน์นะคะพี่หา นี่ กิ่งก้นถ้วยวัดสุทัศน์นะคะพี่ ถ้านัดพูดผิดนะ นัดขออภัยจริงๆนะคะพี่ บางทีพระมีหลายรายการนะพี่ นัดก็ไม่ได้เก่งด้วย ความจำก็ไม่มีด้วย จ้ะพี่ นี่นะคะ หลวงพระกิ่งวัดสุทัศน์ ถ้าเป็นวัดบวรเลยต้องขออภัยนะพี่นะ ไม่ได้มีความรู้มากมายเลยจ้ะพี่ ต้องขออภัยด้วย บางทีเราจำได้ไม่หมดพี่ ขออภัยจริงๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ องค์นี้นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย สวยงามมากนะพี่นะ เนื้อเก่ามากเลย สวยงามเลย หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะ สององค์ของของ อี พี นี้นะจ๊ะพี่ สององค์สุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่ แป๊บหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ เป็นวัดระฆังนี่ องค์นี้สวยเด็ดเลยพี่ สวยจริง นี่ ลงทองมาแบบนี้เลย เผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะ เป็นวัดระฆังลงทองมาสวยงามแบบนี้เลย เก่าๆ เป็นเลี่ยมเงินนะคะพี่ องค์นี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เป็นเลี่ยมเงินนะคะพี่ เดี๋ยวเราจะซูมพี่เห็นชัดๆ <coughs> วัดระฆังนะคะพี่ สวยงามแบบนี้เลย นี่ สองพันห้าร้อย พร้อมตลับเงินนะคะพี่ พร้อมเลี่ยมเงินค่ะไม่ใช่ตลับเนาะ ตลับมันต้อง ตลับต้องถอดเปิดได้ นี่เป็นเลี่ยมมานะพี่เนาะ เก่าๆแบบนี้เลย สองพันห้าร้อย นะคะพี่ องค์นี้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่จ้ะ องค์ใหญ่นะพี่นะ หลวงพ่อเงินเท่ารูปหล่อพี่ เท่ารูปหล่อหลวงพ่อเงิน ใหญ่กว่านิดนึง อันนี้เป็นเนื้องานะพี่นะ เป็นเนื้องาช้างนะพี่นะ แกะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้สวยจริงพี่ เป็นงาสวยฉ่ำเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะพี่ นัดเหมาติดมาแบบนี้ องค์นี้นะคะพี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะคะพี่ สองพันห้าร้อย ราคาตึงแล้วไม่ลดแล้วนะคะพี่ คนอื่นขายแพงกว่านัดแน่นอนนะจ๊ะ แต่คนอื่นอาจจะไม่มี พอนัดได้มานานๆถึงจะเห็นนะจ๊ะพี่ สำหรับ อี พี นี้ฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามให้นัดด้วยนะคะ คนติดตามยังน้อยมากนะคะ ฟังแล้วชอบทักหากันได้ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์เก้า ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะพี่ อี พี นี้ไม่ชอบไม่เป็นไร ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้นัดต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ